ไปต่อกันที่ขอเชิญชวนน้องๆนะคะมาใช้เวลาว่างในการปิดภาคเรียนนี้ให้เกิดประโยชน์กับการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่สามารถทำเองที่บ้านค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ค่ะได้มีการรวบรวมการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆนะคะแล้วก็ได้รับความรู้มาเสิร์ฟตรงให้กับน้องๆถึงบ้านค่ะกับกิจกรรม Fun Science at Home by NSTDA โดยสามารถติดตามผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะโดยพิมพ์ค้นหาคำว่า Science Camp และก็ทางเว็บไซต์ที่ www.nasda.or.th หรือเว็บไซต์ของสวทช.ค่ะ โดยทางแฟนเพจ Facebook จะมีการโพสต์กิจกรรมการทดลองอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเน้นกิจกรรมจากโครงการมหาวิทยาลัยเด็กประเทศไทยที่มี 21 สถาบันจากอาจารย์มหาวิทยาลัยและนักวิชาการสวทช.และสสวท.มาร่วมกันพัฒนากิจกรรมซึ่งจะสร้างความสนุกสนานได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะยกตัวอย่างการโพสต์กิจกรรมคลิปวิดีโอวิทยาศาสตร์นะคะให้กับคุณผู้ชมค่ะเช่นสมายบอลบีบบริหารมือนะคะมหัศจรรย์ฐานดูดซับความลับของผิวส้มสารสีในใบไม้บอลลูนอากาศร้อนโยเกิร์ตทำเองพระอาทิตย์วาดรูปเป็นต้นค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า Science Camp ค่ะ